ผู้สื่อข่าวรายงานว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบสวนสภ.วารินชำราบนำโดยพันตำรวจโทบวรศักดิ์คำรังสีรองผู้กำกับการสืบสวนสถานีตำรวจภูธรวารินชำราบร่วมกับเจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดอุบลราชธานีตรวจสอบติดตามจับกลุ่มนายทศพลพรบูรณ์จากกล้องวงจรปิดตามเส้นทางที่นายทศพลขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไปจอดที่บ้านญาติที่อำเภอสว่างวีระวงศ์จากนั้นก็ทิ้งรถจักรยานยนต์ไว้แล้วเดินมาขึ้นรถสองแถวสายอำเภอพิบูลมังสาหารมาลงที่คิวรถที่อำเภอพิบูลมังสาหารจากนั้นก็เดินไปในตลาดพิบูลมังสาหารเดินทางไปเปิดห้องพักที่โรงแรมพิบูลกิจเลขที่ 65/4 ตำบลพิบูลมังสาหารอำเภอพิบูลมังสาหารห้อง 123เจ้าหน้าที่จึงนำกำลังเข้าจับกลุ่มโดยเจ้าหน้าที่ได้คุมตัวนายทศพลพรบูรณ์ลูกจ้างร้านเกมกลับมาสอบสวนอย่างโรงพักสภ.วารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีในเบื้องต้นพบว่าผู้ก่อเหตุเคยมีประวัติเป็นทหารเกณฑ์อยู่ที่กรมทหารราบที่ 11 มาก่อนจากการสอบสวนเบื้องต้นนายทศพลพรบูรณ์ให้การรับสารภาพอ้างว่ามีความสัมพันธ์กับผู้ตายมาโดยตลอดแต่ทางญาติฝ่ายหญิงไม่ทราบเรื่องก่อนเกิดเหตุได้ปีนหน้าต่างเข้าไปเพื่อร่วมหลับนอนกับอีกฝ่ายจากนั้นได้มีการพูดคุยกันในเรื่องของแฟนเก่าโดยฝ่ายหญิงถามถึงเรื่องแฟนเก่าของตนจึงบอกไปว่ามีแต่คนคุยเพราะตนไม่เคยออกจากร้านเกมเลยแต่ฝ่ายหญิงเกิดความหึงหวงส่งเสียงดังตนกลัวแม่ฝ่ายหญิงได้ยินจึงเอาหมอนอุดปากแต่อีกฝ่ายดิ้นสู้จึงใช้สายชาร์จโทรศัพท์รัดคอจนเสียชีวิตจากนั้นก็ได้หลบหนีออกมากระทั่งถูกเจ้าหน้าที่จับกุมตัวได้ในเบื้องต้นเจ้าหน้าที่แจ้ง 4 ข้อหาหนักฆ่าผู้อื่นข่มขืนกระทำชำเราบุกรุกเคหสถานในเวลากลางคืนและลักทรัพย์ต่อมาในช่วงสายวันที่ 15 กันยายนเจ้าที่นำตัวนายทศพลไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพโดยมีชาวบ้านที่ทราบข่าวเดินทางมาดูเป็นจำนวนมากระหว่างที่เจ้าหน้าที่กำลังนำนายทศพลเดินลงจากรถชาวบ้านได้ตะโกนด่าพร้อมสาปแช่งขณะที่พี่ชายผู้เสียชีวิตได้วิ่งเข้าไปเพื่อจะทำร้ายแต่ถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจกันตัวออกมาและต้องเลิกล้มการทำแผนประกอบคำรับสารภาพทันทีหวั่นชาวบ้านจะรุมประชาทัณฑ์พี่ชายผู้เสียชีวิตกล่าวว่าทุกอย่างที่ผู้ต้องหาพูดไปไม่เป็นความจริงคนที่ถูกฆ่าข่มขืนที่ตายไปแล้วพูดไม่ได้คนอยู่ก็พูดได้มันอัดอั้นตันใจใครจะไปอดได้ที่น้องสาวตายแบบนี้ทุกอย่างมันโกหกไม่เป็นความจริงที่มันพูดอยากให้กฎหมายลงโทษฆ่าข่มขืนมันควรจะโดนยังไงให้ได้รับกรรมยังไงกฎหมายจะเข้มแข็งไหมเราไม่รู้อยากให้ดำเนินคดีชีวิตต้องแลกด้วยชีวิต